เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ยืนยันตัวตนรับสิทธิ์นะคะ มาดูรายละเอียดกันว่ามีรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 11 พฤศจิกายน 2565 แม้ว่าโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 กระทรวงการคลังได้ปิดลงทะเบียนไปแล้วเมื่อ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ พร้อมให้ผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐที่กรอกข้อมูลไม่สำเร็จ ให้แก้ไขข้อมูลภายใน 17 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นกระทรวงการคลังจะประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 เพื่อยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์นะคะ ซึ่งรายละเอียดมีดังนี้ 1 เดือนกันยายน 2565 นะคะ ประกาศผลการลงทะเบียนและการตรวจสอบความสัมพันธ์ครอบครัวผ่านเว็บไซต์ ข้อมูลถูกต้องรอตรวจคุณสมบัติในลำดับต่อไป ข้อมูลไม่ถูกต้องแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนนะคะ 2 เดือนมกราคม 2566 ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ กรณีผ่านรอยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีไม่ผ่านนะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์รอยื่นอุทธรณ์ 3 เดือนมกราคม 2565 ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน 4 กระทรวงการคลังประกาศให้ทราบต่อไปนะคะว่าจะสามารถใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิสวัสดิการได้เมื่อไหร่ และสำหรับรอบการประกาศผลลงทะเบียนสำหรับรอบนี้เป็นรอบที่ 9 นะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนช่วง 28 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2565 ประกาศผลการลงทะเบียนในวันนี้ 11 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบสถานะเช็คสิทธิ์แล้วไม่ผ่านให้รีบติดต่อแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 17 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ อัปเดตลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ลำดับขั้นตอนไทม์ไลน์นะคะและรอบของการเช็คสถานะล่าสุดซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้ว รายละเอียดมีในคลิปนี้นะคะ